ได้เสียตรงนั้นไปก่อนเพราะเราอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราถ้าเกิด
พี่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ยังไงครับพี่ ครับพี่
บัวไม่ต้องตอบอะไร
วันนี้พี่อาจมาทำอะไรครับพี่
ผมก็เป็นคนที่เขามอบอำนาจมาดูแล
ครับ มาดูแลเกี่ยวกับเรื่องคดีนี้เหรอครับพี่
คดีนี้แหละนะ
เป็นไงครับคดีนี้ ต้นปลายไปเหตุ
ปล่อยแล้วครับ
นักข่าวครับ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวค่อยว่าครับเพราะว่า สิทธิ์ของ เอากฎหมายเขาไม่ได้ให้การอะไรอยู่ ไม่เสร็จแล้ว
เดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูแป๊บนึงนะครับโทษทีครับ โทษทีครับ ขออนุญาตครับ ขออนุญาตนะ ครับผม ขออนุญาตครับผม
พี่อาจใช้ฮะ สัมภาษณ์ได้ไหมฮะ
ว่าอะไร
เรื่องนี้ฮะมันเรื่องมันเป็นยังไงฮะมาไงฮะ
ไม่รู้เดี๋ยวรอก่อนเราจะไม่เห็นเลยว่า เขาแจ้งข้อหาอะไรบ้างไม่รู้เลย
อันนี้วันนี้น้องโบที่พาไปอัยการใช่ไหมฮะ
ใช่
อ๋อ
ก็ไม่เป็นไรเขา ทำตามกฎหมายกันนะ
อ๋อเขา
เราก็ให้ความร่วมมือเขาอยู่แล้ว
คือไปจับที่ไปควบ เอาตัวมาจับที่อัยการอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ใช่ใช่
ขออนุญาตครับอันนี้เป็นนักข่าวครับ
ใช่